สงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงบทความของคุณเดชานฤนาถกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับ ปัญหาที่จีนจะต้องสุ่มเสี่ยงกับการเผชิญกับสงคราม กับสหรัฐอเมริกากับนาโต้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก และบางทีอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ผมคาดการเอาไว้ว่า สงครามของทั้งคู่มันจะเกิดขึ้นในอีกไม่เกินสามปี ไช่เอิ้นหวิน ประธานาธิบดีของไต้หวัน กับการตัดสินใจที่จะลงนามเข้าร่วมกับ ซี พี ที พี พี หรือความตกลงเข้าเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจแปซิฟิก ซึ่งมีจีนเป็นสมาชิกอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าสหรัฐอเมริกาจะรับรองไต้หวันให้เป็นประเทศที่มีสิทธิ์และอำนาจเทียบเท่ากับจีนไปโดยปริยาย ซึ่งการกระทำแบบนี้ของสหรัฐอเมริกา ก็คือการส่งสัญญาณโดยตรงมาที่จีนว่าไม่เห็นจีนอยู่ในสายตา แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเคยให้คำมั่นต่อจีนในเรื่องความยึดมั่นในหลักการจีนเดียวมาตลอด แต่พอมาถึงวันนี้คำว่าหลักการจีนเดียวของจีน มันจะไม่มีค่าอะไรอีกต่อไป ตราบใดที่จีนยังคงดำเนินนโยบายการขยายอำนาจสกุลเงินหยวนสู่ประเทศอื่นๆ และให้เลิกใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอย่างถาวร ในอนาคตอันใกล้มันจึงเป็นเรื่องยากมากที่จีนกับสหรัฐอเมริกาจะหลบเลี่ยงการเผชิญหน้ากันทางสงครามแบบเต็มตัว การเดินหมากเกมทางการเมืองของสีจิ้นผิงกับนางไช่เอิ้นหวิน จึงออกมาเป็นเส้นขนานกันอย่างรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และไต้หวันกำลังท้าทายอำนาจจีนแบบไม่เกรงกลัว นั่นเป็นเพราะว่าเธอได้รับคำรับรองจากสหรัฐอเมริกากับนาโต้ว่า พร้อมจะอยู่เคียงข้างไต้หวันตลอดไป และให้คำมั่นกับเธอว่า จีนไม่ใช่คู่ต่อสู้ทางกองกำลังทหารของสหรัฐ และกองกำลังนาโต้ที่จะทำให้ไต้หวันต้องหวาดกลัวอะไรเลย เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาวุธที่จีนมีใช้ในประเทศในปัจจุบันล้วนใช้ไมโครชิปจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ และเครื่องบินรบของจีนก็ใช้ไมโครชิปจากยุโรปทั้งหมด มันจึงไม่มีเหตุผลที่ไต้หวันต้องไปเกรงกลัวจีน และอย่าลืมว่า จีนไม่ได้มีเทคโนโลยีผลิตเครื่องบินโบอิ้งแบบโดยสารได้ ปัจจุบันเครื่องบินโดยสารภายในประเทศจีนกว่า สามร้อย ลำ ก็ล้วนนำเข้ามาจากกลุ่มประเทศที่เป็นสมาชิกของนาโต้และสหรัฐอเมริกาทั้งหมด ความผิดพลาดทางนโยบายของจีนในปัจจุบัน ยังส่งผลร้ายแรงต่อความสั่นคลอนกับมิตรประเทศอย่างรัสเซียด้วย เมื่อปูตินออกมาประกาศว่าไม่สามารถรับเงื่อนไข สิบสอง ประการของจีนได้ กับแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนของรัสเซีย แม้ก่อนหน้านี้ปูตินจะเคยเอ่ยปากชื่นชมสีจิ้นผิงว่าคือมิตรแท้ของรัสเซียมาตลอด เพราะใน สิบสอง เงื่อนไขของจีนคือ การส่งสัญญาณให้รัสเซียถอยกองทัพออกจากยูเครนแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ปูตินกลับมองออกว่า สีจิ้นผิงกำลังมีนโยบายเข้ามาหาผลประโยชน์ในสงครามยูเครน มากกว่าที่จะมีความจริงใจในการส่งอาวุธเข้ามาช่วยรัสเซียเหมือนที่เคยตกลงกันเอาไว้ จนทำให้ปัจจุบันรัสเซียต้องหันไปพึ่งพาอาวุธจากเกาหลีเหนือแทน ในขณะที่อิหร่านก็เลิกส่งอาวุธให้รัสเซีย หลังจากที่จีนเข้ามาทำหน้าที่ให้อิหร่านกับซาอุดิอาระเบียมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และจีนจะเป็นผู้ได้ผลประโยชน์ทางพลังงานมาทดแทน หากวันหนึ่งรัสเซียอาจจะแพ้สงครามต่อชาติตะวันตกกับสหรัฐอเมริกา นี่คือนิสัยและสันดานแท้ของจีนที่ปูตินจะรู้ความจริงได้ ก็ต่อเมื่อทุกอย่างได้สายเกินไปแล้ว จีนไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มีแต่การค้าเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเท่านั้น แต่นโยบายเหยียบเรือสองแคมของจีนแบบนี้อาจจะส่งผลให้มิตรประเทศทั้งหลาย หันปลายกระบอกปืนพุ่งเป้ามาที่จีนแทน และการแสดงท่าทีที่อ่อนลงของปูติน เกี่ยวกับนโยบายอาวุธนิวเคลียร์ต่อสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ ปูตินพร้อมหวนกลับมาทบทวนเรื่อง New START กับสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง และเป็นไปได้ว่าในอนาคตสงครามยูเครนกับรัสเซียอาจมีข้อยุติสงครามลงได้ เมื่อปูตินไม่สามารถเหนี่ยวรั้งให้ฟินแลนด์กับสวีเดนเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้ได้ และในอนาคตต้องเสียยูเครนให้เข้าร่วมเป็นสมาชิก อี ยู แต่เหนืออื่นใดนั้น รัสเซียยังมีก๊าซและน้ำมันมากมาย ถึงสามส่วนของโลก รวมถึงก๊าซอีกมากมายในพื้นที่ไครเมียของยูเครน แม้ว่ารัสเซียต้องชดใช้ความเสียหายทั้งหมดให้กับยูเครน มันก็ไม่ใช่ปัญหา หากยุโรปจะกลับมาซื้อพลังงานทั้งหมดกับรัสเซียเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่ปูตินจะได้ก็คือบทเรียนจากสีจิ้นผิงของจีน ที่เขาจะจดจำไปจนตาย สีจิ้นผิงเดินนโยบายการใช้สกุลเงินหยวนแทนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แต่หมากที่จีนเดินนั้นล้วนเต็มไปด้วยขวากหนาม และมาพร้อมกับความสุ่มเสี่ยงที่เศรษฐกิจจีนจะพังพินาศลงในสักวัน เพราะมีประเทศที่จะเข้าร่วมกับจีนนั้น ล้วนเป็นประเทศที่มีฐานเศรษฐกิจติดลบทั้งหมด และยังมีหนี้สินภายในประเทศจำนวนมาก ที่จะต้องชำระหนี้ด้วยสกุลเงินดอลลาร์ เช่น บราซิล คือประเทศล่าสุดที่เข้าร่วมกับจีน และเป็นประเทศที่ติดหนี้สินมากที่สุดรองลงมาจากอาร์เจนตินาในทวีปอเมริกาใต้ ไม่รวมถึงทวีปแอฟริกาใต้ที่เต็มไปด้วยประเทศที่ยากจนและสงครามภายในกันเอง ทั้งหมดล้วนเป็นกลุ่มประเทศที่ติดหนี้สินอย่างหนัก และจีนอาจจะต้องแบกรับปัญหาหนักของกลุ่มประเทศเหล่านี้ทั้งหมด ที่ล้วนมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากจีนแบบสุดขั้ว ซึ่งแตกต่างกันมากกับประเทศลาวกับเขมรที่ง่ายต่อการปกครองแบบมณฑลหนึ่งของจีนในปัจจุบัน อย่าลืมว่าจีนไม่ได้มีทรัพยากรมากเหมือนรัสเซีย และจีนไม่ได้มีอาวุธและเทคโนโลยีเหนือกว่ารัสเซีย และทั่วโลกก็ได้เห็นแล้วว่า อาวุธของรัสเซียนั้นไม่สามารถเทียบชั้นได้กับอาวุธของสหรัฐอเมริกาและยุโรป และจีนยังไม่มีศักยภาพมากเพียงพอที่จะสามารถปั๊มธนบัตรออกมาได้ไม่อั้นเหมือนสหรัฐอเมริกา ตราบใดที่น้ำมันโลกยังอิงที่ค่าสกุลเงินดอลลาร์อยู่ในปัจจุบัน และหากเมื่อใดที่จีนจะเดินเกมให้ผู้ผลิตน้ำมันทั่วโลกหันมาอิงค่าสกุลเงินหยวนแทน ประเทศจีนในอนาคต อาจจะเป็นเหมือนอิรัก ซีเรีย อิหร่าน เลบานอน รวมถึงกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียทั้งหมด ที่เคยเป็นมหาอำนาจส่งออกน้ำมันของโลก ที่ได้พังพินาศลงทั้งหมดจากอาวุธของสหรัฐอเมริกา ในอนาคตผมขอทำนายว่ากลุ่มมิตรประเทศของจีนจะหันปลายกระบอกปืนพุ่งมาที่จีนทั้งหมด และนิสัยของสหรัฐอเมริกา จะรีบทุบประเทศที่เป็นขั้วคอมมิวนิสต์ที่คิดจะขึ้นมาเป็นคู่แข่งมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างไม่ลังเลอะไรเลย สำหรับประเทศไทยแล้วจงสำนึกเอาไว้ว่าโลกในอนาคต ประเทศที่เจริญรุ่งเรืองได้นั้น มันไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวอย่างเดียวเท่านั้น แต่ประเทศที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงได้นั้น คือประเทศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็ง และประชาชนต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี พึ่งพาตนเองได้ ต้องร่วมกันสร้างประเทศของตนเองให้เข้มแข็งจากภายในเสียก่อน ประเทศถึงจะหลุดพ้นจากมหาอำนาจโลกได้ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ